โอ้ยกินข้าวกินข้าวบางหันก็กินอิ่มโพดว่าเบิดแต่ว่าเป็นกล่องขนาด กินข้าวบ่ว่าบ่เคยกินข้าวเบิดกล่องจักเที่ยเด้ มีงวดนี้ล่ะแม่กินข้าวแซ่บ ย้อนอีหยังวะย้อนมื้อคืนบ่ได้กินข้าวแลงแม่นบ่
ครับ
มานี่ก็มากินน้ำมะพร้าวต่อบัดนี้เอา เว้า <laughs> เว้าเรื่องคันกินน้ำมะพร้าวแล้วคิดพ้อมื้อนี้ <laughs> คิดพ้อลูกชายเมื่อคืนนี้ <laughs> นี่แม่
หัวหยังอยู่ผู้เดียวนะครับเจ้าหัวหยังเจ้าเป็นหยัง
<laughs> คิดพ้อบ่กินข้าวแล้วอิ่มแล้วก็เลยมากินน้ำบักพร้าวกินน้ำบักพร้าวแล้วเลยคิดพ้อลูกชายเมื่อคืนนี้หงอคง
โอ้เพิ่นไปนี่หยังก่อนไปอัญเชิ
<laughs>
ญพระไตรปิฎกจากชมพูทวีป
เอ อนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะนี่นี่นี่กินบักพร้าวแล้วเลยคิดพ้อหงอคงซั่นเด้ลูกชายข่อยหัวขวัญจะว่าเหี่ยวสิออกเหี่ยวสิแตก
เอาคือว่าขายบักทุเรียนแต่ว่าจะมาหาซื้อบักทุเรียนเนี่ย
เอาอยู่ไส
สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อใหญ่ลีที่มากับจ้อนมาอีกแล้ว
ว่าจะมาซื้อบักทุเรียนคือว่ารถเมล์รถหมารถหยังขายบักทุเรียน
เอาน้ำหากินบักทุเรียนติ
บ่เนี่ยมาคือบ่มีซั่นนี่ไปเฮียนอำนาจก็บ่เห็น
เอาบอกว่ามันขายเบิดแต่หมู่บ้าน
ว่าคือสิขายดีแท้
จักเหลียวว่านี่เด้บ่มานี่ก็บ่เห็นเด้
เนี่ย
เพราะว่ามันหูจักว่า ยาปอกหมากทุเรียนมันเลยบ่มาเลยมื้อนี้
เนี่ย
ข้อยก็ซื้อมาคือกันเนาะ เอาพ่อใหญ่ลีที่มากับจ้อนมื้อคืนเจ้าคือบ่มา
ฮะ
มื้อคืนเจ้าคือบ่มา
มื้อคืนนี้ ว่าน้ำมาหมดทุกคนบ่มีคนอยู่หั่น
เอา
เลยเฝ้า
โอ้หมายถึงเจ้า เขาให้เจ้าเฝ้าบ้าน
แม่น
โอ้ยสำพ่อว่า เจ้าคือว่าเจ้าสิมาใส่สูทเพชร
เขาเว้ากันไว้วางซั่นล่ะ
เป็นพระเอกแมวล่าซั่นเด้
ก็บ่ฮู้จักว่าบัดนี้มาจัดอยู่นี่เห็นบ่
เออ
มาจัดเวลาอยู่นี่บัดนี้อยู่โดมบ่มีคนอยู่แหม
อืม
สิ่งของหลายก็เลยว่า เจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าเฝ้า โดมซะพะนะ
เจ้าบ่ย้านติบรรยากาศเฝ้าอยู่นำกัน
ว่าข่อยว่าอย่างบรรยากาศเขาข่อยเราถือกันเขาข่อย
ติ
ถือ
โอ้เราบ่ได้อยู่หั่นดอกแสดงว่าเมื่อคืนนี้เรามาตีไม้กับแก้บอยู่นี่
<laughs> เราจะอยู่
เขาเปิดอยู่นี่เขาเปิดอยู่นี่เอาคิดได้จังไดเอา
เราไปเกิดดีเราไปเกิด ฮะคิดหยัง
เจ้าคิดเบิ่งดูเอามาอยู่นี่ที่แรกเนี่ยมื้อเช้าข่อยเว้าพื้นลาวแม่นบ่
อ่า
หนุ่มโจถ้าข่อยเว้าพื้นผู้ใดผู้นั้นต้องมามื้อเช้าข่อยก็เว้าพื้นเจ้าเจ้าก็เลยมาเห็นบ่นี่
เอาเป็นจังซั่นอีหลีติ
เอาอีหลี
ข่อยเจตนาข่อยบ่อยากมาเด้แต่ว่ามันเลยได้มานี่แหม
มันสิมีเส้นเจ้ารู้จักบ่คือปากข่อยนี่แหม
ข่อยขี่ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นไปเฮียนลำพันบ่มีผู้ใดจักคนเลย ก็เลยมานี่ ฉันรู้แล้วเจ้าเว้าเพิ่นข่อยเดี๋ยวมาซ่อนนี่
ว้ายเว้าพื้นเด้อเนาะตุ้ย
ครับ
เว้าพื้นไปยี่ลี่แหล้ว
บอกให้หยังแหน่
บ่ได้เว้าพื้นสิ่งเลวร้ายดอกก็เว้าพื้นแนวมันดีนั่นล่ะ
เอ้วางไหน ว่ามาว่ามา
มีแต่ถามว่าพ่อใหญ่ลีขี่มากะจอน
อ่า
เราเป็นหยังคือบ่เห็นเราเมื่อคืนนี่เลยโสกันซะนี่เอ้า
อ่า
ตุ้ยเมื่อคืนคือบ่เห็นพ่อใหญ่ลีเรามาแล้วคือว่าสิมาใส่สูทเพชรตอนเขาเฮ็ดแมวล่าซั่นเด้เฮือแม่นบ่ได้อยู่พุ่นเฮือแม่นว่าลาวสิถ่าเฮ็ดแต่อยู่พุ่นซั่นเด้เพราะว่ายามมื้อเช้าน่ะหนุ่มโจข่อยเว้าพื้นหนุ่มโจหนุ่มโจเลยมาพอดี
อืม
โสไปโสมามาโสร้องเพลงอยู่นี่แม่ขายเสื้อเพิ่นเลยมาขายซอยแม่
อ๋อ
เพิ่นเลยมาโสเลี้ยงอันนั้นโสเลี้ยงอันนี้แฟนคลับ FC หมู่นั่นล่ะ
อืม
ขายกาแฟขายกาแฟเอาไปเอามา คิดได้จังได๋บ้างเฮ้ยมื้อแลงสิมาเฮ็ดแมวล่าอยู่นี่ดอกพะนะ
อืมคือทันคือตัวจ้อ
เออคือจ่อ
หมู่ หมู่ปรับตัวนำกับว่าท่านแลนต่ำกันอยู่บัดนี้
อืมแม่น อันจนว่าแม่ใหญ่จืนว่าแม่แม่แม่เจ้าเบิ่งโลดขี้กระป๋อมลอกคราบพะนะ แม่ใหญ่จืนว่าไหม แม่พื้นแล้วเว้าพื้นนะ
เอ้าหมู่อยู่กับถ่ายพุ่นมันอีเจือเอียนอีปุ๊กก็ไปแต่งตัวอยู่พุ่นเนาะ
จืนเว้า เออ
รออยู่โดมหมดนี่ล่ะ
นั่นแล้วบัดนี้แม่ใหญ่จืนเลยว่าอั่นเอ้าคิดได้จังไดพะนะ เจ้าในจังว่ามาเฮ็ดอยู่พี่ฉันได้ลูกกับบ่เข้าใจคือกันบ่นะเจ้าฮู้จักบ่แม่บ้านขี้กระป๋อมลอกคราบพะนะ
เออ
แม่จืนว่าเมื่อวาน
ปั๊บแปบเปลี่ยนแผนปั๊บไปนี่แหลมยางนำกับว่าท่านบัดนี้
เอ อ นั่นแล้วบัดนี้นั่นแล้วนั่นแล้ว
บัดนี้อีหยังก็งอโค้งขึ้นรถตู้กับว่าท่าน
เออหมอคล้องบัดนี้เด็กๆมานี่จะไปหาสูตรมาแต่ไสบุบัดนี้
อืม เออ
เด็กไปได้ก็ไล่ขาเด็กหน่อยไปเอา
เออ
สุดหมอคงหมอคงข่อยหัว จนว่าใส่โคตรใส่โกคือหลาย
คือครับเนาะ
คือยิ่งกว่าคือ
ฟังแต่ว่าแต่ลิงก็บ่คือปานนั้น
<laughs> เจ้าเบิ่งในคลิปข่อยเด้อ พ่อใหญ่ลี่
แม่ครับ
แต่ลิงก็บ่คือครับปานนั้น
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่ง
แม่ แม่ครับพอลี่เว้าเองเด้อผมบ่ได้เว้าพื้นบอดเด้อผมถือกล่องซื่อๆเด้อ
เออบ่ได้เว้าพื้นดอกอันนี้เว้าเรื่องจริงเว้าเรื่องจริง
บ่ สู้กันฟังบ่สู้กันฟัง
ผมบ่เกี่ยวเด้อ
เออเว้าเรื่องจริง
เอามาหยังมันคือตลาดนัดเป็น ฮะ
เอาบ่ทันได้ขายเนาะ
ฮะ
บ่ทันกินข้าวอิ่มหัวแต่เว้าหัวแต่กินข้าวอิ่มแล้วก็เว้าพื้นเจ้าเจ้าก็มานี่
เฮ็ดไปเฮ็ดมาให้ป้าตลาดนัดมันเฮ็ดสุภาพเพิ่นก็เลยเฮ็ดไปสู้แนว
<laughs> อันนี้ก็แต่กี้ข่อยอยู่พุ่นเป็นบ่
เออ
บัดนี้ข่อยก็เลยย้ายมาอยู่นี่เด้อบัดนี้
เอาบัดนี้เปลี่ยนมุมเถอะ
เออเปลี่ยนมุม
หัน
มื้อรุ่นก็สิเปลี่ยนเป็นมุม
ว่าดีนู่นนั่นย้ายไปนั่นนี้ก็สิ
เออมื้อรุ่นก็สิไปมุมแมวล่ามื้อนี้บัด
โอ้ยหันออมเฮียนอยู่เนี่ย
<laughs> เออ
เออ
บัดนี้เจ้าวางใดก็
ฮะ
ที่ว่าข่อยสัมภาษณ์เจ้าแล้ว ไปลงคลิป
อ่า
บัดนี้เขาเจ้าคอมเมนต์มาเจ้าวางไหนก็ คอมเมนต์เจ้า
พระเจ้าคือว่าอันนี้ยังเว้าถามมาว่าเจ้ามีเมียจักคนเจ้าถามข่อยเรื่องนี้เนาะ
<laughs>
โอ้ย คือว่าอันนั้นทันทีโอ้ยเขาก็ว่าอยากตอบเขาก็ว่าอยากเว้าดอกมัน
เอาเจ้าก็บอกเขาเจ้าไปวางสิไม่ใช่รับไม่ใช่ภาพนั่นเล่าสร้างภาพซื่อๆเราบ่ได้เว้าจริงเว้าจังดอกมึงเจ้าไปเสียเขาเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าก็เว้าไปอีกเอ้ยเจ้าคือปัญญาอ่อนอีหลีว่ะ
พัน เอาเรื่องบอกเรื่องด่ามันเจ้าว่าเจ้าด่าข่อยคือเจ้าว่าให้ข่อยคือเจ้าสอนข่อยเด้อนี่
ปัญญาอ่อน โอ้ย บ่แม่นข่อยบอกเจ้า
เจ้
เออเจ้าก็บอกเขาเจ้า
อันมะพร้าวน่ะไม่ข่อยเจ้าคือเอาไปเทียม
บ่ได้เอาถิ่มแหมไปกินแต่น้ำมัน
เดี๋ยวเอาหน่วยมาข่อยได้มั้ย ข่อยจะไปให้หมอคง
แต่สิเป็นหัวโค้งอีกกินก็ได้
ข่อยจะไปให้หมอคงอยู่บ้านอยู่โดง
แล้วเบิ่งเมื่อคืนนี่คือยิ่งก็คือถ่ายภาพไว้ตุ้ยถ่ายภาพไว้โอ้ยข่อยหัวขวนหลายจนว่าข่อยซัก
เอ้า มื้อเช้าบอดโพสต์ลงไปข่อยก็ยังจะหัวเสยเนาะ
เดี๋ยวนี่ก็สิถ่ายคลิป
อืม
ว่าแม่สุภาพก็สิเบิ่งคือกันล่ะ
อ่า
สิเบิ่งในคลิปบ่ทันได้เบิ่งคักปานใด
เจ้
เออ
บ่ทันได้เบิ่งจั่วข่อยเบิ่งจั่วไป
มันเป็นแต่อยากหัวนะ
อืม
สิเบิ่งคลิปเจ้าของอยู่ตอนว่าที่ถ่ายเบิ่งเล่านะ
อืม
โอ้ผู้ใดจัดมาซั่นนี่มันคือเฮ็ดให้เราถูกเสียแต่ดอก
เอาคือยิ่งก็คือยังไงเนาะ
ยิ่งก็คืออีกแม่ป้า
แต่ในโทรทัศน์ก็บ่คือปานนี้เนาะ
แม่นบัดแล้วไปหาชุดมาอีกแหมแล้วก็ไปหาแนวใส่อีกอันหัวเพิ่นแหม
บ่ได้ฟังเนาะบ่แต่เฮาเนาะ แต่บ่ทันได้แต่งก็คือแล้วนะ
แม่นคือหยังเจ้าว่า
เจ้าคือหยังเอาเจ้าเอา
ประธานบุง
หัวหน้าเผ่า
หัวหน้าบุงเดี๋ยวมื้อรุ่นสิชวนเราไปอยู่
ไปหยัง
สิพาไปเจ้าไปบ่
ไปเหรอไปเลี้ยงพี่น้อง
เออสิไปหาพี่น้อง
เออก็เอา
เราเป็นประธานเราเป็นประธานต้องไปหารองประธานไปหาลูกหาหลาน
หาลูกหาหลาน หาบริวาร
แม่นแม่นก็ต้องเฮาไปเลี้ยงเพิ่นตัวพอ
เจ้าก็ส่วนเนาะตัวใกล้
ช่วงสงกรานต์นี่แม่สุภาพบ่ทันได้ไป
เอามันก็จะนานี่ล่ะ
2-3 เดือนแล้วบ่ทันได้ไปอยู่เด้
นานี่ล่ะเพิ่นเลี้ยง
เออเออเออเพิ่นเลี้ยงไปเหรอ
นานี่ เพิ่นเลี้ยงเดือนสาม
ติ
เพิ่นเลี้ยงไปแล้วโต๊ะมันสิเป็นโต๊ะจีนคล้ายๆโต๊ะนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นเลี้ยงไปแล้ว อืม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 
เพิ่นเลี้ยงไปแล้ว
บัดนี้เฮาจะไปเลี้ยงต่างหากดอกเนาะ
แม่เขาก็เลี้ยงของเขาล่ะ
ประธานบ่เพิ่นให้เข้าไปบัดนี้
ให้เขาอยู่ห่วงนี่ล่ะเขาก็ไปไปไปมั่น
แม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่ย้านแต่เพิ่นบ่ทันให้เข้าแหม
ให้เขาแต่ว่าแบบที่ว่าไปแบบว่าไปเป็นหมู่คณะแม่เพื่อจะไปเล็กๆน้อยๆไปแล้วล่ะ
อ๋อไปแต่ทีมเฮานี่ 2-3คน4-5 คนนี่ติ
แม่ที่เมา เออนี่ล่ะเขาเป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังเนาะบ่ได้
คันบ่ไปอันลูกหลานเจ้าจะได้กินหยัง
แม่นๆข้อยสิไปเยี่ยมไปเบิ่งไปดูแล <laughs> พาเลาไปอยู่
เอาจังซี่เด้อข่อยสิไปแล้วเด้อบ่มีหยังเด้ออันที่บ่ไปมีสุภาพเราบ่เล่น
บ่แม่นเจ้าต้องบอก
เอา
FC เจ้าแหมเจ้าสิมาบอก FC ข่อยหยัง
FC เจ้าอยู่ในหันกับ FC ข่อยมันก็อยู่นำกันมันขังอยู่ในหันล่ะอยู่ในหันโทรศัพท์เจ้า
เจ้าต้องบอกใน FC เจ้าว่า
เอาพี่น้องเอาจากวันนึงฝากช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นี่เด้อฝาก FC แม่สุภาพนี่ล่ะ
เออ นี่
สิเว้าให้ฟัง
เดี๋ยวเจ้าคือมาบอกเขาเจ้านำแนวลงท้ายว่าแม่สุภาพเติมมีหยังให้แน่วงเล็บ
ฮะ เอาพ่อใหญ่ลีลำเพลิน
อัปเซียว
Official อีปีอีปีอีปี
บ่แม่น
อย่างนั้น
อิติปิ
จะมีอิติปิ
เออ
คำว่าอิติปินี่ อิติปิโสนี่พี่น้องอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เจ้าอย่าไปเอาของเพิ่นมาเรียนมันสิบาป
เอาอันนี้บ่แม่นเอามาเล่นที่ข่อยเอาอีหลีดินี่ก็คือเขาเว้าไปไหม คือเป็นเมตตามหานิยมก็เว้าไปตัว
เออปฏิว่าโอ้ย
เจ้าเราเป็นผู้เติมให้
แม่สุภาพเล่าว่าเล่นซื่อดอกคำที่ว่าอุปโลก
อันต่อท้าย
บ่คำ
อิติปิ
บ่อิติปีนี่ข่อยเติมให้เจ้าอยู่แล้วว่าวงเล็บให้เป็นสโลแกนเจ้าเด้ออย่าไปเอาของพญาแหลมเฮวเฮิงอย่าไปเอาของละมา
แม่ มึงเด้อ ฟัง พี่น้องจื้อไว้เด้อ ช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน
อัปเซียว
Official อิติปิสำนี่แล้วอย่ายาวกว่านั้นนะ
วงเล็บซะก่อน
วงเล็บ วงเล็บ
เออ
ลำเด้อพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official วงเล็บอิติปิ
เออ <laughs> พ่อใหญ่ลีอปเซียววงเล็บอิติปิวางสิ
คนละพิน สำเล่าหลายอย่างก่อน แม่สุภาพ
<laughs>
โพดพ่อบอกโม่บอกตัวเองจวดจ้าดฟาดเบื้องพะนะเอาละเถอะเอามาเถอะเอามาเถอะอย่างกูจะเป็นอย่างกู มุนเอเล่
บ่แม่น
อย่าง
เขาวางสิ
ว่าไหน
โพดโพขึ้นก่อนโพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะ
พะนะ
เอามาหลุดเถาะเอามาหลุดเถาะ
อันมาเดี๋ยวถอนมาแต่ใส่แต่เดิม
เอาวาลีเด็ดมาไหม
โอ้มัน
วาลีเด็ดข่อยเว้าพื้นหลานสาวข่อย
โอ้
อันน้องรถเมล์รถหมาน่ะน่ะ เอาไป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 
เอาสิครับสวัสดีครับพี่น้องไปกันเด้อมาซื้อบักทุเรียนได้บักเผา ได้บักพร้าวแม่สุภาพเดี๋ยวไปฝากลูกชายแล้วลูกชายแล้วไอ้เกิดก่อนแม่ 10 ปี
ไป เอาไปฝาก เออเอาไปฝากประธานเด้อ
ฝากประธานกัน
ไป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 เจ้าอย่าลืมเด้อวงเล็บอิติปิ
ครับผม โอ้เจ้าไปเลยเนาะ
คอยสิแจ้งตั้งให้นะ เอาพี่น้อง
ตั้งอย่างดีหมดวะ
พี่น้องอุปโลกพ่อใหญ่ลีซื่อๆดอก เอาเบิ่งแล้ว คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจังว่ากันไหมเอาเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพเด้อค่ะเด้อบัดนี้สิไปแล้วเด้บัดนี้โพดโพ บักโม่บักแตงจวดจาดฟาดเบิ่มพันแน่เอามาเลยเถอะเอามาเลยเถอะ